เหง้าที่เห็นอยู่นี้ก็ ประมาณ เหง้าละ2 บาทนะครับผม เหง้าละ2 บาท ทีนี้ผมสั่งต้นมา ใส่กล่องมากว่าจะถึงนะครับผมก็ใช้เวลาเดินทางหลายวันนะครับทำให้ ต้นตายนะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนวิธีมาเป็นเพาะเหง้านะครับผม ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ หลังจากที่ ได้ ชำไปประมาณ2 วีคเนาะหรือ2 สัปดาห์นะครับผมตอนนี้ต้นก็ เริ่มงอกแล้วนะครับ นั่นเดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับผม นี่นะครับ สาเหตุที่ต้องมาใส่กรงไว้แบบนี้เนี่ย ไก่มันค่อนข้างซนนะครับผม ไก่มันค่อนข้างซนเนาะ เนี่ย เพราะว่าไก่นี่มาจิกหลายละ มาจิกเยอะละ <coughs> นี่นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือว่า เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผม เป็นอีกชุดหนึ่ง นี่นะครับ ซึ่งเตรียมไว้ประมาณ หน้าฝนปีหน้านะครับผมกะจะเอาไปลงดินนะครับ เพื่อที่จะปลูกเป็นกำแพงสักนะครับผม <coughs> ต้นกำลังงอกงามเลยนะครับ ก็มีต้นที่ขึ้นแล้วก็ต้นที่ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ <coughs> หลังจากที่มันงอกมาแล้วเนาะมันก็จะงอก มาหลายต้นนะครับผมก็เอาต้นที่มัน โอเคไว้นะครับ แล้วก็หักยอดที่ ไม่ได้ให้มันเกิดก็หักออกไปนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้เนี่ย ค่อนข้างที่จะโตไวนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูต้นไม้นะครับ หลังจากที่เรา โดยวิธีการปลูกของผมก็คือมาจากเหง้านะครับผม ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับผมพอดีติดธุระก็เลยเอามาชำไว้แบบนี้ก่อนมันออกรากแล้วก็มาใส่ถุงอีกทีนะครับ อย่างเช่นเนี่ยบางต้นเนี่ยก็จะมี2อันนะครับผม แล้วก็ให้เราหักออกเลยต้นที่เราไม่เอานะครับ ต้นที่เราไม่เอาให้หักออกให้มันเหลือต้นเดียวนะครับผม แล้วก็ถุงที่ใช้ใครใช้ถุงดำก็ได้แล้วก็ตามสะดวกนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ